ทุกครั้งที่เราหายใจเข้า เรากำลังปฏิบัติธรรมโดยไม่รู้ตัว นี่เป็นเรื่องจริงนะคะ ไม่ได้พูดให้ดูน่าตื่นเต้นเฉยๆ คือเมื่อก่อนแม่ก็คิดเหมือนกัน ว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องใหญ่ ต้องเข้าวัด ต้องนั่งสมาธิให้ได้เป็นชั่วโมงชั่วโมง ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากๆ แต่พอมาเจอคำสอนของพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าพุทธวจนะ ท่านได้พูดถึงเรื่องของสติปัฏฐานเอาไว้ ซึ่งมันเป็นเรื่องใกล้ตัวเรามาก พระองค์ท่านไม่ได้สอนให้เราไปเพ่ง หรือไปบังคับอะไรให้ยากเลย แต่ให้เราแค่เห็นค่ะ เห็นอะไรคะ ก็เห็นกายในกาย เห็นจิตในจิตของเรานี่แหละ พูดง่ายๆคือ แค่รู้ว่าอะไรกำลังเกิดขึ้นกับตัวเราอยู่ ลองนึกภาพนะคะ เวลาเรายุ่งยุ่งกับการทำงานหรือทำกับข้าวอยู่ เรามักจะเผลอเอาใจไปอยู่กับเรื่องอื่นใช่ไหมคะ อาจจะคิดถึงเรื่องของเมื่อวาน เรื่องของพรุ่งนี้ เรื่องที่ทำให้หงุดหงิดบ้าง ดีใจบ้าง จนบางทีเราลืมไปเลยว่า ลมหายใจของเรามันกำลังเข้าออกอยู่ตลอดเวลา ถ้าเราเริ่มฝึกง่ายๆเลยค่ะ แค่รู้ว่าตอนนี้เรากำลังหายใจเข้า รู้อีกว่าตอนนี้เรากำลังหายใจออก ไม่ต้องไปบังคับให้มันช้าหรือเร็ว เอาตามที่มันเป็นจริงนี่แหละค่ะ แค่การที่เรารู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ย ท่านเปรียบเหมือนกับเป็นบุญที่เลิศที่สุด เป็นการเจริญสติสัมโพชฌงค์ให้ถึงความเต็มรอบแห่งความเจริญได้เลย พอเรามีสติอยู่กับลมหายใจบ่อยๆนะคะ เราจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวเราได้ง่ายขึ้นค่ะ เช่น เวลาที่เราเริ่มหงุดหงิดหรือโมโหขึ้นมา นี่แหละค่ะ คือการเห็นจิตในจิต เราจะเห็นเลยว่าความโกรธมันผุดขึ้นมาแล้วนะ มันไม่ใช่เราที่เป็นคนโกรธ แต่ความโกรธมันเป็นแค่อาการอย่างหนึ่ง ที่มันเกิดแล้วมันก็จะดับไป พอเราเห็นมันชัดๆ เราจะไม่เอาตัวเองไปรวมเป็นอันเดียวกันกับความโกรธนั้น เหมือนเวลาเราดูละครค่ะ เราเห็นตัวร้าย เราก็รู้ว่านั่นคือตัวละคร เราไม่ได้กระโดดเข้าไปในจอแล้วไปต่อยเขาใช่ไหมคะ การเห็นจิตเห็นธรรมก็เหมือนกันค่ะ เราเป็นแค่ผู้ดูที่รู้ว่า อ๋อ ตอนนี้ร่างกายกำลังเมื่อยนะ อ๋อ ตอนนี้จิตกำลังอยากกินขนมนะ พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ในอานาปานสติสูตรค่ะ ว่า การเจริญอานาปานสติ คือการมีสติกำกับลมหายใจเข้าออกเนี่ย เป็นทางเอกทางเดียวเพื่อความบริสุทธิ์ของเหล่าสัตว์ เพื่อก้าวล่วงความโศกและความร่ำไรรำพัน เพื่อความดับสูญแห่งทุกข์และโทมนัส เพื่อบรรลุนายธรรม เพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน ฟังดูยิ่งใหญ่ใช่ไหมคะ แต่ทั้งหมดนี้มันเริ่มจากการรู้ลมหายใจง่ายๆนี่แหละค่ะ จำไว้แค่นี้นะคะ เห็นกาย เห็นจิต นั่นแหละคือทางพ้นทุกข์ที่แท้จริง บางที ความสุขอาจไม่ต้องหา แค่เราหยุดวิ่งหนีมันเท่านั้น หากมีความเห็นใดเป็นธรรมทาน ส่งกิจอันเป็นกุศลนั้นผ่านมาทางคอมเมนต์ได้นะคะ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเวลาเราเจอคนที่ถูกใจ หัวใจมันถึงพองโต มีความสุขเหมือนโลกเป็นสีชมพู แต่พอเจอคนที่เราไม่ชอบหน้า แค่เห็นแวบเดียวก็รู้สึกหงุดหงิด อารมณ์เสียขึ้นมาทันที ความรู้สึกสุข ทุกข์ เฉยเฉยที่เกิดขึ้นนี่แหละค่ะ พระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าเวทนา และการที่เราไปยึดติดในเวทนาที่เกิดขึ้นนี่แหละค่ะ ที่เรียกว่าอุปาทาน หรือความยึดมั่นถือมั่น การเห็นคนที่ชอบแล้วเกิดความรู้สึกดี อยากครอบครอง อยากให้เขาเป็นของเรา เห็นคนที่รังเกียจแล้วเกิดความรู้สึกไม่พอใจ อยากผลักไสไล่ส่ง หรือแม้แต่เวลานั่งเฉยๆ ไม่ได้คิดอะไร แล้วเกิดความเบื่อหน่ายขึ้นมาเอง นี่คือจิตที่กำลังถูกอุปกิเลสที่จรมาเข้ามาครอบงำ ในพระสูตรท่านกล่าวไว้ชัดเจนนะคะ ว่าจิตนี้ผุดผ่องอยู่แล้ว แต่ที่เรามีทุกข์ มีสุข มีหงุดหงิด ก็เพราะอุปกิเลสที่จรมา มาทำให้จิตเศร้าหมอง ลองคิดดูสิคะ เหมือนเวลาที่เรามีแก้วน้ำใสๆ แต่มีสิ่งสกปรก เช่น ฝุ่น ราคะ โทสะ โมหะ ลอยมาติด ทำให้แก้วขุ่นมัว พอเจอคนที่ชอบ ไอ้ฝุ่นราคะก็เกาะหนึบ พยายามไปปรุงแต่งต่อว่า ดีจังเลย สวยจังเลย อยากได้อยากมี พอเจอคนที่ไม่ชอบ ไอ้ฝุ่นโทสะก็เกาะหนึบ พยายามปรุงแต่งต่อว่าไม่ชอบเลย น่ารำคาญ สิ่งที่แม่พยายามเล่าให้ฟังนี้ ไม่ใช่การห้ามให้เรารู้สึกนะคะ แต่ให้เราเห็นความรู้สึกนั้น ให้เรารู้ทันว่า อ๋อ เวทนาแบบสุขกำลังเกิดขึ้น อ๋อ จิตกำลังมีราคะนะ อ๋อ จิตกำลังมีโทสะนะ แค่รู้เฉยๆ ไม่ต้องไปตามมัน ไม่ต้องไปเพลิน ไม่ต้องไปยึดมั่นถือมั่นว่านี่เป็นเราเป็นของเรา เหมือนเรานั่งดูหนังค่ะ หนังจะเศร้า จะตลก จะโกรธ เราก็แค่ดู มันเป็นแค่เรื่องที่เกิดขึ้น แล้วก็ดับไป เวทนาและจิตก็เหมือนกันค่ะ มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปตลอดเวลา เหมือนที่พระพุทธเจ้าเปรียบเทียบว่า จิตเกิดขึ้นและดับไป เหมือนลิงที่ปล่อยกิ่งไม้เก่าแล้วจับกิ่งไม้ใหม่ การที่เราฝึกเห็นความรู้สึกนี้บ่อยๆ นี่คือการเจริญสติปัฏฐานค่ะ เป็นทางเดียวที่จะทำให้เราพ้นทุกข์ได้ พระองค์ทรงสอนให้เราตามเห็นอยู่สี่อย่าง คือ เห็นกายในกาย เห็นเวทนาในเวทนา เห็นจิตในจิต เห็นธรรมในธรรม อย่างกรณีที่เราพูดถึงเรื่องเจอคนชอบไม่ชอบ นี่ก็คือการตามเห็นเวทนาในเวทนา และเห็นจิตในจิตนะคะ เมื่อเรารู้ทันแล้ว ไม่ตาม ไม่ยึดมั่นถือมั่น ไม่ว่าเจอใครในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นคนที่รักมาก หรือคนที่รังเกียจมาก เราจะไม่ทุกข์กับเขาคนนั้นค่ะ เห็นกาย เห็นเวทนา เห็นจิต เห็นธรรม นั่นแหละคือทางพ้นทุกข์ ลองสังเกตดูนะคะว่า เวลาเกิดความรู้สึกรักหรือเกลียดขึ้นมา จิตของเราตอนนั้นเป็นอย่างไร มันเกาะมันยึด หรือมันแค่รู้แล้ววางลงไปได้ หากมีความเห็นใดเป็นธรรมทาน ส่งจิตอันเป็นกุศลนั้นผ่านมาทางคอมเมนต์ได้ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ